อ้าวเงินดิจิทัลค่ะคุณผู้ชมมาคุยกันเรื่องราวดีๆเช้านี้
ฮะ โอ้ยคุยทุกวันเรื่องเนี้ย
คุยทุกวันจริงๆเพราะว่ามันยังไม่ได้ข้อยุตินะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจะใช้เกณฑ์ใดมาแบ่งในเรื่องของการจ่ายเงินดิจิทัลเพราะดูท่าทางแล้วตอนนี้ที่ชัดๆเลยนะคะว่ายังไม่รู้เนี่ยก็คือเอาเงินมาจากไหนอันนี้ยังไม่มีคำตอบออกมาบางทีท่านเศรษฐาจะมีอยู่แล้วแหละในหัวในใจแต่ว่ายังไม่ได้มีการแถลงชัดเจนว่าเงินก้อน่นี้จะเอามาจากไหน
อืม ค่ะ อืม อืม ใช ค่ะ
และตอนนี้มันเลยไปถึงเรื่องที่ว่าใครจะได้เงินบ้างนะคะก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้เราเอาเสียงคุณเศรษฐามาให้ฟังกันไปรอบหนึ่งเมื่อวานว่าตอนหาเสียงเนี่ยบอกว่าเป็นนโยบายทั่วหน้า
อืม
16 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปจะได้รับเงินเป็นโทเค็นใช่ไหมตอนนั้นจะเป็นเหรียญดิจิทัลเข้ากระเป๋า wallet ทุกคนเลยเข้า e-wallet ทุกคนเลยนะคะแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นอาจจะให้ไม่ได้ทุกคนแล้วนะคะอันนี้เป็นแค่ผลจากการประชุมในอนุกรรมการชุดเล็กเท่านั้นโดยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดแล้วค่ะบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องจับเข่าคุยจริงๆทุกภาคส่วนเลยนะคะว่าเราจะเดินหน้าต่อไปอย่างไรกับนโยบายนี้คุณผู้ชมแล้วก็อย่าเพิ่งเอาง่ายๆอย่าเพิ่งด่า
อืม
รอฟังก่อนเพราะว่ายังไม่สิ้นสุดนะไอ้3แนวทางที่เผยออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะต้องส่งให้บอร์ดใหญ่เคาะในสัปดาห์หน้าเรื่องนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะนัดนักข่าวกระทรวงเคลียร์ประเด็นการตัดสิทธิ์คนรวยออกจากนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต
ค่ะ
10,000 บาทโดยคณะอนุกรรมการเสนอไปยังคณะกรรมการชุดใหญ่ให้พิจารณาโดยมีเงื่อนไขนี่เลยค่ะ3ข้อแนวทางแรกค่ะรายได้เกิน 25,000 บาทต่อเดือนหรือมีเงินฝากบัญชีเกิน 100,000 บาท กลุ่มที่2ค่ะอาจจะเป็นการตัดกลุ่มรายได้ที่เกิน 50,000 บาทต่อเดือนและหรือมีเงินฝากบัญชีเกิน 500,000 บาท หรือ ไม่ได้ทั้งนั้นเลยให้แค่กลุ่มยากไร้โดยมีอยู่ประมาณ 15 ถึง 16 ล้านคน ตัวเลขเหล่านี้บอกอะไรตัวเลขเหล่านี้จะไปทำให้ก้อนงบประมาณเนี่ยมันเล็กลงไงคะคุณผู้ชมเพราะจำกัดสิทธิ์ของคนที่ได้แล้วคุณจุลพันธ์บอกว่าที่มาของตัวเลขเนี่ยนะมันเป็นการแบ่งกลุ่มคนรวยที่ใช้กันเนี่ยก็คือเป็นรายได้รวมต่อเดือนมาจากฐานข้อมูลภาครัฐค่ะเป็นข้อมูลการยื่นแบบภาษีต่อสรรพากรในส่วนเงินฝากบัญชีก็มีหน่วยงานที่เขาเก็บตัวเลขอยู่แล้วอันเนี้ยตรวจสอบได้ชัดเจนเกณฑ์รายได้เงินฝากในบัญชีเป็นตัวชี้วัดที่บ่งชี้ได้มากที่สุดแตกต่างจากการไปดูเรื่องอื่นๆอย่างเช่นการครองที่ดินการถือครองหุ้นการมีทรัพย์สินอื่นๆทองรถบ้านอะไรตรงนี้มันตรวจยากนะคะอันนั้นมันจะมีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเราฟังคุณจุลพันธ์กันหน่อยประเด็นนี้ค่ะ
อืม จะไปดูอย่างอื่นถามว่าถ้าดูอะไรที่ดิน มันดูไม่มัน ชี้ชัดไม่ได้ มันมีความหลากหลายในเรื่องของราคาในเรื่องของ location ในเรื่องของอะไรต่างๆ ถูกไหมครับ สินทรัพย์อื่นๆ อย่างเช่นตลาดหุ้นก็ตามเนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ซึ่ง มันจับตัวเลขลำบากนะครับ อย่างไร อื่นๆก็คือเนี่ยสองตัวที่ค่อนข้างที่จะมีตัวเลขชี้ชัดก็คือเรื่องของรายได้ ซึ่งมันก็มี ตัวเลขของผู้ยื่นแบบต่อ สรรพากรนะครับนี่คือรายได้ในส่วนอื่นๆก็คือเรื่องของเงินในบัญชีมันก็ มี ส่วนงานที่มีตัวเลขอยู่ แต่เราติด PDPA นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีกลไกที่จะตรวจสอบจำนวนได้ชัดเจน ก็มันเป็นตัวเลขที่พอจะชี้วัดได้มากที่สุด จึงเป็นตัวเลขที่เราได้นำเสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่ว่าสุดท้ายเนี่ยอะไรคือความ เหมาะสม
ที่หลายฝ่ายกังวลค่ะบอกว่าคนที่มีรายได้ถึงเกณฑ์คนรวยอ่ะหมายถึงว่าได้เงินเดือน 25,000 อัพเนี่ยเขาอาจจะไม่รวยจริงก็ได้นะคะเขาอาจจะมีรายจ่ายหรือมีหนี้สินบ้างก็ได้หรือบางคนที่มีรายได้รวมต่อเดือนไม่ถึงเกณฑ์แต่ว่ามีเงินเก็บในบัญชีเกินเกณฑ์อ้าวถูกตัดสิทธิ์หรือเปล่าอย่างเช่นถ้าได้เงินเดือน
อืม
10,000 บาทอะแต่ว่าในบัญชีน่ะเขาประหยัดมากเลยเขามีเงินในบัญชีเป็นแสนเลยเป็น 500,000 สมมุติอันนี้คือยังไงอะคะต้องให้ยังไงนะคะเรื่องนี้คุณจุลพันธ์บอกว่าก็เป็นประเด็นที่ทางกรรมการเนี่ยเขาก็ห่วงใยเรื่องนี้นะแต่หากจะต้องตัดกลุ่มใดออกก็จำเป็นจะต้องใช้เกณฑ์มาบังคับใช้ค่ะสุดท้ายก็ต้องหาข้อสรุปที่เหมาะสมนะคะซึ่งมาจากไหนล่ะก็ต้องมาจากการหารือในคณะกรรมการนโยบายชุดใหญ่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
เรื่องนี้คุณจุลพันธ์ยอมรับนะคะว่าข้อเสนอทั้ง3แนวทางเนี่ยตัวเขาเองก็ไม่เห็นด้วยบางข้อนะแต่ในฐานะประธานแล้วก็อยู่ในที่ประชุมเนี่ยต้องยอมรับในความเห็นที่แตกต่างกัน
ค่ะ
อย่างเช่นให้เฉพาะกลุ่มยากไร้ 15-16 ล้านคน ส่วนกลุ่มที่มีรายได้เกิน 25,000 บาทต่อเดือน หรือเงินฝากบัญชี 100,000 บาท อันนี้ค่ะมีการท้วงติงกันในที่ประชุม เพราะรู้ว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีโควิดด้วยนะคะ กลุ่มชนชั้นกลางเองก็ลำบากค่ะ ยังไม่ฟื้นจากโควิด ประเทศก็ยังโตไม่เต็มที่ ถ้ามีเม็ดเงินลงไปก็จะเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจตามวัตถุประสงค์อย่างแน่นอน ส่วนกลุ่มรายได้เกิน 50,000 บาทต่อเดือนและหรือมีเงินฝากบัญชีเกิน 500,000 กลุ่มนี้ยังพอมีความเป็นไปได้ในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะว่าเป้าหมายเนี่ย 49 ล้านคนเลยนะคะ โดยก่อนออกจากห้องประชุมผู้สื่อข่าวก็ถามตรงๆค่ะคุณจุลพันธ์คะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตนี้มีโอกาสจะล้มไหมคะ ซึ่งคุณจุลพันธ์บอกว่ามันเป็นหน้าที่ที่เขาได้รับภารกิจมานะคะยังไงก็จะเดินหน้าเต็มที่แหละแต่จะให้กลุ่มไหนบ้างเนี่ยเดี๋ยวให้คณะกรรมการชุดใหญ่พิจารณาตอนนี้มีการรายงานผลการประชุมให้ท่านนายกทราบแล้วค่ะซึ่งท่านก็เป็นรัฐมนตรีคลังด้วยท่านก็แตะไหล่ด้วยนะแตะไหล่ตบบ่าคุณจุลพันธ์ด้วยนะบอกว่า
อืม อืม
สู้ๆนะเดินหน้าต่อไปการเมืองก็เป็นแบบนี้แหละเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะคะแล้วก็ละเอียดอ่อนมากด้วยค่ะ
แล้วก็ถูกถามไปถึงนายกเศรษฐาเหมือนกันนะคะ ถามถึงว่าเอ๊ะสัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายเลยไหม นายกบอกว่ายังไม่ได้มีกำหนดตรงนั้นนะคะ เรื่องของการประชุม ก็เลยถามไปว่าแล้วหลักเกณฑ์ที่คณะอนุอะค่ะเขามีการประชุมกันมา แล้วก็มีข้อเสนอออกมา นายกทราบหรือยัง นายกก็บอกว่าเห็นแล้ว แต่ว่าตอนนี้ขอฟังความเห็นต่างๆก่อนได้ไหม ยังไม่อยากพูดให้มันเกิดประเด็นขึ้นมาค่ะ
เรารับฟังข้อคิดเห็นทุกๆข้อคิดเห็น ไม่อยากพูดให้เกิดเป็นประเด็นแตกย่อยเล็กๆนะครับไม่อยากให้มาตอบทีละข้อ1หรือข้อ3หรือข้อ7นะครับขอให้มีคำตอบทั้งหมดแต่ผมยืนยันนะครับว่ามีการพูดคุยกันตลอดวันนี้ก็จะมีการพูดคุยกับท่านเลขาธิการสภาพัฒน์ด้วย นะครับหลายๆภาคส่วน ขอให้คอยนิดนึงแล้วกันเพราะว่าไม่อยากพูดแบบแตกย่อยของแต่ละข้อแต่ละข้อมันผมว่าเดี๋ยวมันเกิดการสับสน
เป้าหมายเห็นมีการลดลงมาอย่างนี้ค่ะ เราจะตอบสังคมอย่างไรบ้าง
เนี่ยเห็นไหมยังไม่ได้ตอบแล้วจะลดอะไรยังไงคุณก็ถามแล้วผมไม่ได้บอกผมจะลดผมยังไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้จะเอายังไงยังไม่ได้บอกผมยังไม่อยากให้ก่อความสับสนทางด้าน อยากจะตอบต้องตอบให้หมด นะครับ
นี่ไงนักข่าว
ครับแล้วก็ที่
ขนาดผมยังไม่ได้พูดเลยคุณยังมาถามเลยนะคะเอาก็มันมีหลักเกณฑ์ออกมาว่าจะลดจำนวนคนได้นี่คะท่านก็เลยบอกว่าเอาแหละเอาแหละเดี๋ยวรอดูภาพรวมเดี๋ยวผมขอสรุปแล้วบอกทีเดียวนะคะ
กิจการเอง
ค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คืออีกคนหนึ่งก็คือคุณสิริกัญญาตันสกุลที่พยายามจะออกมาพูดถึงการปรับหลักเกณฑ์รับเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยส่วนตัวของเธอเนี่ยบอกว่าปัญหาสำคัญที่จำเป็นจะต้องมีการปรับหลักเกณฑ์ที่คัดกรองคนรวยออกทั้ง3แนวทางนั้นมันชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลน่าจะมีปัญหาเรื่องของงบประมาณที่จะเอามาใช้จึงจำเป็นต้องลดจำนวนคนที่ได้รับผลประโยชน์แต่ถึงแม้ว่าจะพยายามลดแล้วอะค่ะยังพบว่าคนที่เข้าเกณฑ์ต้องได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 43-49 ล้านคนอยู่ดีดังนั้นโอกาสที่จะใช้เงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2567 ก็มีค่อนข้างจะน้อยคุณสิริกัญญาบอกว่าที่มีข้อเสนอเรื่องการใช้งบผูกพันปีละ 100,000 ล้านบาท 4 ปียิ่งชัดเจนเลยว่างบปี 67 เนี่ยเหลือเอามาให้ทำโครงการนี้แค่ 100,000 ล้านบาทเท่านั้นและหากต้องผูกพันไป 4 ปีแปลว่าอะไรแปลว่าจะมีร้านค้าบางส่วนค่ะที่รับเงินดิจิทัลไปแล้วแต่คุณจะไม่ได้เงินสดคืนทันทีนะอาจจะทำให้ไม่มีแรงจูงใจมากพอเผลอๆเนี่ยไม่เข้าร่วมโครงการด้วยซ้ำนี่เป็นการตอกย้ำว่าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนั้นมาถึงทางตันแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็มีตัวข้อเสนอออกมาอีกบอกว่าจะใช้เป็นงบผูกพันปีละ 100,000 ล้านบาทไป 4 ปี อันนี้ก็ยิ่งชัดเจนค่ะว่าหลังจากที่ได้ไปคำนวณมาแล้วเนี่ยแสดงว่างบประมาณปี 2567 มีที่ว่างให้ทำโครงการดิจิทัลวอลเล็ตเพียงแค่ 100,000 ล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ และกรณีถ้าจำเป็นที่จะต้องผูกพันไปถึง 4 ปีเนี่ยก็เท่ากับว่าจะมีร้านค้าบางส่วน ที่จะไม่ได้เงินสดในทันที แล้วต้องรอแลกเป็นรายรอบปีงบประมาณไปนะคะ อันนี้ก็จะกระทบสำคัญเลย จะกระทบกับร้านค้าที่อาจจะไม่มีแรงจูงใจมากพอ ถ้าหากต้องการเงินสดมาหมุนเวียนในร้านค้าของตัวเองเนี่ย ก็อาจจะไม่เข้าร่วมโครงการด้วยซ้ำไป อันนี้ก็ตอกย้ำค่ะกับที่เมื่อวันก่อนที่ฉันได้พูดถึงว่าโครงการ ดิจิทัล วอลเล็ต นั้นมาถึงทางตันแล้ว
เธอก็ยังยืนยันนะคะ
แม้ว่าจะปรับข้อเสนอออกมาแล้วก็ตาม
ตัน นะคุณสิริกัญญาบอกมองยังไงก็ตันค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเธอบอกว่าการปรับเงื่อนไขเนี่ยก็คงต้องพิจารณาว่าทำได้ตามวัตถุประสงค์และผลหรือไม่นะคะ ถ้าเปลี่ยนไปหมดแล้วก็อาจจะต้องทบทวนหรือหานโยบายใหม่เลยด้วยซ้ำดังนั้นถ้าจะคงรูปแบบเป็นแค่การแจกเงินไว้แต่วัตถุประสงค์ไม่ได้เป็นไปอย่างที่พูด ก็น่าจะต้องทบทวน เข้าใจดีว่านโยบายนี้เป็นนโยบายหาเสียงหลักสำคัญ แต่ถ้าสามารถบอกได้อย่างตรงไปตรงมาว่ามันติดปัญหาเรื่องอะไร ประชาชนก็น่าจะเข้าใจได้ว่ารัฐบาลก็พยายามแล้วจริงๆ แต่มันมีอุปสรรคชิ้นใหญ่ก็คือเรื่องของงบประมาณ ที่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเอามาจากตรงไหนเลยนะคะ
ค่ะ
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย